สนับสนุนโดย
เครื่องยนต์ ควายทอง
นิสสันอเมล่า
รองเท้า แกมโบ
คุณผู้ชมคะแต่ประเด็นวันนี้เราสืบเนื่องมาจากข่าวที่เกิดขึ้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะที่บอกว่ามีคนร้ายพยายามที่จะบุกเข้าไปในยามวิกาลค่ะแล้วก็พยายามที่จะทำอนาจารเด็กหญิงอย่างน้อยสองคนนะคะที่หมู่บ้านนั้นๆแต่ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยสามารถหลบหนีไปได้อย่างรวดเร็วเกินกว่าที่มนุษย์ปกติจะสามารถทำได้ชาวบ้านเขาก็เลยร่ำลือกันนะคะว่าน่าจะเป็นผู้ที่มีวิชาลิงลมหรือไม่ก็จะเป็นผีกระหังนะคะ
ย้ำว่านี่เป็นความเชื่อของชาวบ้าน ชาวบ้านไปพึ่งหมอผีไสยศาสตร์กว่าจะไปแจ้งความเลยไปสิบกว่าวันแล้วนะครับ
ค่ะ
การจับกลุ่มคนร้ายก็เลยเต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะว่าเวลามันผ่านไปนานแล้วครับ ทีมข่าวแตกประเด็นลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ เราพบครับว่าชาวบ้านแก้ปัญหาสองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือไปพึ่งไสยศาสตร์หมอผีเพื่อความสบายใจ อีกวิธีหนึ่งเขาเชื่อว่านี่เป็นฝีมือของคนธรรมดานี่แหละครับ ก็เลยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ติดตามจับกลุ่มติดตามได้จากสกู๊ปของเราครับ
เมื่อคืนนี้ทีมข่าวแตกประเด็นได้ลงพื้นที่หมู่ที่สองหมู่บ้านถนนโค้งตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาพบว่าชาวบ้านได้รวมตัวกันจัดตั้งเป็นชุดคุ้มกันหมู่บ้านเพื่อป้องกันคนร้ายย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีอาคมวิชาลิงลมที่สามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วหรืออาจเป็นผีกระหังตามความเชื่อ อาวุธที่เตรียมไว้ต่อสู้จึงเป็นหลาวและไม้แหลมอย่างที่เห็น
ผมไม่เจอครับ แต่ว่าหลานหลานกับพี่สาวหลานบ้านนี้เจอครับ เข้าไปเข้าไปกอดเขาบอกว่ามาเอากลิ่นเอาอะไรครับ เอาเด็กเด็กบริสุทธิ์ เด็กผู้หญิงเฉพาะบ้านลูกมีผู้หญิงครับ
ขณะที่บ้านหลายหลังก็วางมาตรการป้องกันตามความเชื่อเช่นกันโดยการนำใบว่ามาติดไว้ตามประตูเพราะเชื่อว่าลิงลมจะกลัวใบว่าหรือบางจุดก็นำแหมาดักไว้เพื่อป้องกันผีกระหัง แม้ชาวบ้านส่วนใหญ่จะเชื่อว่าคนร้ายที่ก่อคดีพยายามกระทำอนาจารเด็กหญิงในหมู่บ้านจะมีอาคมแต่ตำรวจและฝ่ายปกครองเชื่อว่าคนร้ายอาจเป็นคนธรรมดาที่แปลกปลอมเข้ามาในหมู่บ้าน เมื่อคืนนี้ทั้งผู้กำกับการสภ.สีคิ้วและนายอำเภอสีคิ้วจึงลงพื้นที่ร่วมกันเพื่อหาเบาะแส
แต่ไอ้วันที่แม่แก
อย่างบ้านหลังนี้เด็กหญิงวัยสิบห้าปีระบุว่าถูกชายสวมเสื้อยืดและกางเกงชั้นในสีดำมานอนทับร่างเธอเมื่อเธอร้องให้พ่อแม่ช่วยคนร้ายก็หนีออกทางหลังบ้านอย่างรวดเร็ว
ตรงเนี้ยค่ะ ถ้ามีคนเข้ามาปุ๊บเตียงมันจะดังอย่างเตียงมันจะดังตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอหนูเข้ามาหนูจะนอนติดตรงนั้นเลยค่ะ แล้วเขาเข้ามาเขามานอนตรงเนี้ยค่ะ
อีกไม่กี่วันต่อมาชายคนเดิมก็บุกเข้ามาอีกคราวนี้คนร้ายพยายามวิ่งออกทางหลังบ้านเหมือนครั้งแรกแต่เนื่องจากเจ้าของบ้านวางมาตรการป้องกันแน่นหนาคนร้ายจึงต้องวิ่งสวนหนีออกทางหน้าบ้าน ชาวบ้านจึงเชื่อว่า คนร้ายน่าจะมีอาคมจึงกล้าวิ่งสวนพ่อแม่ของเหยื่อออกมาทางหน้าบ้านโดยไม่กลัวถูกจับได้
ที่ที่ที่ว่ามารอบรอบหลังก็วิ่งสวนออกไป อ๋อเพราะมันออกนี่ไม่ได้ ออกไม่ได้ก็เลยวิ่งสวนไป
นอกจากเด็กหญิงวัยสิบห้าปีแล้วยังมีเด็กหญิงวัยสิบสามปีอีกคนหนึ่งที่ถูกบุกเข้าไปประชิดตัวในยามวิกาล ซึ่งทันทีที่ตำรวจได้รับแจ้งจากผู้เสียหายทั้งสองรายตำรวจได้พยายามหาพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าคนร้ายอาจเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่ได้มีอาคมอะไรทำให้ล่าสุดพบผู้ต้องสงสัยแล้วอย่างน้อยหนึ่งคน
จริงๆแล้วก็คือน่าจะ เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปแต่ว่าจิตอาจจะไม่ปกติ นะครับเพราะว่าจากการสอบสวนเนี่ย ได้ทราบว่ามีเห็นเป็นลักษณะของคนแต่ไม่เห็นใบหน้าเพราะเอามือปิดใบหน้าไว้ แล้วก็วิ่งหนีไป
และตลอดเมื่อคืนที่ผ่านมาชุดสืบสวนตำรวจภูธรสีคิ้วก็ได้ลงพื้นที่นำรูปผู้ต้องสงสัยไปให้พยานในหมู่บ้านดูซึ่งหากมีผู้ยืนยันชัดเจนก็จะเสนอศาลออกหมายจับต่อไปกฤษยูโซะถ่ายภาพทีมข่าวแตกประเด็นรายงาน
เอาละครับเราลองมาไล่เลียงความเชื่อของชาวบ้านกันดูนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านี่คือความเชื่อโบราณของชาวบ้านครับเริ่มจากไสยศาสตร์วิชาลิงลมนะครับคนที่ฝึกวิชานี้ครับเขาจะต้องมีการสักแบบนี้ครับเป็นรูปลิงลมลงไปตามร่างกายแล้วก็ทำการปลูกเสกผู้ฝึกก็จะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเขาฝึกวิชาลิงลมนั่นเองมาดูผีกระหังตามความเชื่อโบราณของชาวบ้านครับผีกระหังเป็นแบบนี้นะครับก็คือผู้ชายที่ฝึกวิชาอาคมแก่กล้าครับมีปีกทำจากกระด้งนะครับขายาวเลยครับเพราะว่าต่อด้วยสากตำข้าวนะครับมีหางทำจากสากกระเบือด้วยนะครับ พวกผีกระหังจะชอบกินของสกปรกครับก็ย้ำนี่คือความเชื่อของชาวบ้านนะครับเราลองมาดูทางวิทยาศาสตร์กันบ้างครับทางด้านรองผู้กำกับสภ.ศรีคิ้วบอกนะครับว่าตอนนี้ติดตามตัวคนร้ายอยู่น่าจะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม กลุ่มนะครับและก็ย้ำไปถึงชาวบ้านครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกคือมาแจ้งตำรวจไม่ใช่ไปแจ้งหมอผีนะครับ
มีกลุ่มนะครับซึ่งเราเป็นเป้าหมายนะครับแต่ว่า ยังไม่อยากสรุปให้มันเร็วเกินไปนะครับการทำงานคืออยากให้มีพยานหลักฐานที่แน่นแฟ้นและชัดเจนนะครับครับผู้เสียหายเนี่ยการให้การต่างๆนะครับก็ยัง ออกไปในเชิงของไสยศาสตร์เยอะนะครับ เราก็ไม่ได้ตำหนินะครับเพราะบางทีความเชื่ออย่างที่ผมกล่าวแล้วนะครับความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยมันก็เป็นการท้าทายการทำงานของตำรวจนะครับว่าต้องทำความจริงให้ปรากฏให้เร็วที่สุด
และแน่นอนนะครับถ้าหากว่าตำรวจจับกุมตัวคนร้ายเมื่อไหร่เราก็จะติดตามความคืบหน้ามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมครับคุณภารพิน
ขอบคุณค่ะ แล้วในช่วงหน้านะคะเจาะข่าวเด่นกับคุณสรยุทธ์วันนี้มาติดตามสถานการณ์มือเท้าปากนะคะ ตอนนี้ไปที่ทีวีสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
สวัสดีครับนี่คือทีวีสามร้อยหกสิบองศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าแต่ละพื้นที่จะได้รับผลกระทบจากไต้ฝุ่นวีเซนเต้อย่างไรครับณเวลานี้นะครับประเทศไทยไม่ได้อยู่ในแนวเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุไต้ฝุ่นวีเซนเต้นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือว่าเราไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่อิทธิพลของพายุนั้นจะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นและตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่วันนี้ครับพายุวีเซนเต้นั้นคาดว่าหลังจากขึ้นฝั่งตอนเหนือของเกาะไหหลำแล้วก็จะอ่อนกำลังลงและจะเคลื่อนตัวไปถึงเวียดนามตอนบนในวันพรุ่งนี้นะครับสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าพายุอาจจะหยุดอยู่ที่บริเวณเวียดนามตอนเหนือนะครับในเวลา สิบโมงเช้าวันพรุ่งนี้ตามเวลาในประเทศไทยมาดูกันนะครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเตือนภัยสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างไรบ้างตั้งแต่วันนี้เหนือและอีสานนะครับจะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุวีเซนเต้ภาคอีสานได้รับผลกระทบถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมในจังหวัดนะครับบึงกาฬหนองคายเลยสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูและก็นครพนมนะครับส่วนภาคเหนือกระทบถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมในจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางแพร่ลำพูนสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์และก็ตากนะครับส่วนพรุ่งนี้เป็นต้นไปทางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกให้ระวังก็คือที่จันทบุรีตราดและก็ระนองพังงานะครับลักษณะก็คือว่าเกิดฝนตกหนักและอาจเกิดน้ำท่วมน้ำหลากในพื้นที่เสี่ยงภัยขอให้คุณผู้ชมระวังอันตรายกันด้วยนะครับดังนั้นมาดูกันนะครับว่าพายุวีเซนเต้นั้นได้ทำให้เกิดผลกระทบกับไทยแล้วอย่างไรบ้างนะครับนี่คือภาพแสดงแผนที่ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับนั่นคือฝนได้ตกหนักในไทยแล้วที่พะเยาครับที่อบต.ป่าสักอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตรซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ต้องเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มนะครับมิสเตอร์เตือนภัยที่นี่ขอให้ระวังด้วยนะครับกรมทรัพยากรธรณีบอกว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุวีเซนเต้นั้นจะมีฝนตกหนักเกือบ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรได้นะครับขอให้คุณผู้ชมสังเกตสัญญาณเตือนภัยตามธรรมชาติเช่นการเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันจนดินต้นน้ำหรือที่ลาดเขาต้องอุ้มน้ำในปริมาณมากน้ำในลำห้วยมีสีแดงขุ่นจากตะกอนที่ไหลมาจากตามลาดเขามีเสียงดังเหมือนมีน้ำป่ามาหรือเหมือนเสียงต้นไม้ก้อนหินกลิ้งดังคลืนๆเป็นต้นนะครับย้ำนะครับว่านั่นคือสัญญาณและก็ขอให้พี่น้องประชาชนในภาคเหนือและอีสานระวังอันตรายตั้งแต่วันนี้ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันระวังพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ส่วนตอนนี้ฝนตามภาคต่างๆเป็นอย่างไรดูพร้อมกันเลยครับ ภาคเหนือฝนจะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนอีสานนั้นฝนจะเพิ่มขึ้น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับหลังจากหมดอิทธิพลของพายุวีเซนเต้แล้วฝนจะลดลงมาเหลือครึ่งเดียวทั้งสองภาคเลยครับภาคกลางฝนจะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคตะวันออกฝนจะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและอันดามันฝนจะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่พอพายุสลายไปแล้วฝนจะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับให้ระวังมากที่สุดก็คือคลื่นลมแรงเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะครับนี่คือความเปลี่ยนแปลงล่าสุดตอนนี้ตามกันต่อข่าวใหม่ครับเพราะนี่คือ ทีวีสามร้อยหกสิบองศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ชุดอุปกรณ์ประตูลูกบิดและบานพับวีโก้